สวัสดีค่ะ ป้าชื่อสังเวียนแสงแดงค่ะ ชื่อเล่นชื่อตุ๊ค่ะ ตอนนี้อายุ 55 ปีแล้วค่ะ อาชีพค้าขายค่ะ ขายบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงค่ะ ขายอยู่ซอยนวมินทร์ 54 ค่ะ วันหนึ่งก็ขายจากประมาณตั้งแต่7โมงเช้าถึงบ่าย2โมงค่ะ เจอแดดก็แรงมากทำให้ผิวของเราหมองคล้ำเป็นทั้งฝ้าทั้งกระจุดด่างดำป้าก็ลองใช้ครีมมาหลายตัวแล้วค่ะ อันไหนที่ลูกค้าแนะนำป้าก็ลองเรื่อยๆ ลองมาหลายตัวแล้วค่ะ ก็ไม่ถูกใจ แต่พอมาเจอตัวนี้มีน้องคนนึงเป็นลูกค้าก๋วยเตี๋ยวค่ะ มาซื้อก๋วยเตี๋ยวเขาแนะนำให้ลองทดลองใช้ดูยี่ห้อเฉิดค่ะ ป้าก็เลยทดลองใช้ดู พอป้าทดลองใช้แล้วรู้สึกถูกใจมากค่ะ สบู่ก็ทำให้ผิวเราเกลี้ยงเกลาสะอาด หน้าดูสะอาดสะอ้านค่ะ ส่วนครีมบำรุงผิวนะคะทำให้ผิวเรานุ่ม หน้านี่เนียนเกลี้ยงเกลาค่ะ ครีมกันแดดนี่ก็ติดทนนานค่ะ ใช้แล้วผิวเราเนียนเป็นธรรมชาติดีค่ะ ใช้แล้วรู้สึกถูกใจมากเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาเหมือนกันกับป้าทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์เฉิดดูนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์เฉิดใช้ดีเห็นผลจริงค่ะ